ฮัลโหล
ว่าไงคะคุณพิง อ๋อพอดีว่าเมื่อกี้ลำไปอาบน้ำนะคะก็เลยไม่ได้รับสายคุณพิงนะคะ คุณพิงมีอะไรหรือเปล่าคะ
รำเป็นยังไงบ้างนอนคนเดียวนี่ โอเคไหม
อ๋อ ก็ดีค่ะแค่ แอร์เย็นนิดหน่อยนะคะ แต่คุณพิงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ตอนเนี้ย รำรู้สึกอุ่นขึ้นเยอะเลยค่ะ อุ่นจนร้อนไปทั้งตัวแล้วค่ะ
แล้วคุณลือได้แวะไปหารำหรือเปล่า
มาค่ะ แต่ว่ากลับไปแล้วล่ะค่ะ คุณพิงกลัวว่าคุณอาออกจากห้องลำแล้วจะแวะไปหายายสัตย์ศรีเหรอคะ คุณพิงไม่ต้องกลัวหรอกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ ลำได้พูดบางอย่างให้คุณอาได้คิดนะคะ รำมั่นใจว่าคุณอาไม่มีกระจิตกระใจจะไปหายายสัตย์ศรีหรอกค่ะ
รำพูดอะไรกับคุณลือเหรอ
รำก็แค่พูดในสิ่งที่รำคิดไปตรงๆเท่านั้นเองล่ะค่ะ คุณพิงไปนอนเถอะนะคะไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวรำจะดูแลคุณอาเอง คุณพิงไว้ใจคนไม่ผิดหรอกนะคะ
ขอบใจมากนะรำ ฉันเอาไว้ใจรำเสมอ ก่อนนอนก็ปิดประตูให้เรียบร้อยนะ
ค่ะคุณพิง ขอบคุณมากเลยนะคะคุณพิงแค่นี้นะคะ Good night ค่ะ
จ้ะ Good night จ้ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะคุณพิง ห่วงตัวเองเถอะค่ะ เพราะว่าต่อไปเนี้ย รำจะไม่ใช่ฝ่ายที่เข้าไปกอดคุณอา แต่จะเป็นคุณอา ที่เข้ามากอดรำแทน
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น